ไปแล้วเอา stop ไปก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนไทยอย่าพูดตี
อย่าฟ้าวสวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับคลิป สบายสบายสไตล์แม่บุญเรือนมื้อนี้เขาสิมาตำ ปลาหมึกกับกุ้ง น้อยๆตำแซ่บๆพอได้กินข้าวกินน้ำเอาได้พี่น้องเลยต้องตำพริกตำหยังเรียบร้อยแล้ว มาตำพริกตำหยังเรียบร้อยแล้ว สูตรเด็ดของเฮาคือ ปลาร้าแม่บุญเรือนจ้า สูตรนี้สูตรดั้งเดิมจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไป อีถ้ามึงยังหลายอีที่เฮ็ดมึงยังหลายพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปแล้ว เส้นบักฮง หรือเส้นมะละกอประมาณแช่น้ำแข็งไว้ให้มันกรอบ
ตักใส่ครก
อย่าไปกวนหลานมันกำลังถ่ายเฮ้ย
เรียบร้อยจ้าเฮ้ยเฮ้ยยัว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมีตัวนี้มาไม่มี
จะค่อยเป็นตันตัวเอาพี่น้องเอ้ยเฮายัวเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ยัว
ตัดต่อเมื่อไหร่แล้ว
มือให้เป็นตาแซ่บเพียง หอมหอม อันดับต่อไปจ้าพี่น้อง ใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ใส่ลงมาที่เขาเตรียมไว้นี่แหละ กุ้งและปลาหมึก จะไปต่ำนะพี่น้องเอ้ย มันสีมุน เขาอาศัยว่าโคเล่เอา นางโคเล่มันบ่สะใจพี่น้อง เป็นอันเสียพี่น้อง แล้วกันต่อไปเขาไปถ่าซิมเบิงว่าสิแซ่บปานใดโอเคจ้า
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคน มื้อนี้อยู่ จังหวัดปทุมธานีเฮาสิมากิน ตำกุ้งแล้วก็ ปลาหมึกครับ อยู่ปทุมบ่แม่นอยู่อีสานก็ได้กินคือกันปลาแดกบ้านเฮาครับ เฮาสิ ลองชิมเบิ่งครับเอา
เอออันนี้
แค่กุ้งกันเลยครับ ครับตัวใหญ่ๆนี่ครับคำเดียวให้เบิดเลยครับ
บับแม่งส่วนรถใส่ปะ คือส่วนรถอะ
พริกหน่วยครับ
สะใจบ่ สะใจบ่ สะใจ เผ็ดบ่
รสชาติก็จะเป็นแบบ ออกไปทางอีสานบ้านเฮาครับหอมปลาร้าหอมหยังนะครับ แซ่บอีหลี แต่จะถือบักพริกหน่วยนี่ครับ แซ่บ
ออกหูหน่อยนึง
ไปกันได้เลยครับ
เอาเลยขึ้นมาเปิดอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ทาง ยูทูบเบอร์ช่อง
แม่บุญ
แม่บุญเรือนนะครับ